เริ่มกันที่น้ำหอมที่ติดอันดับหนึ่ง นั่นคือ Narciso Rodriguez For Her น้ำหอมที่มีกลิ่นอันเย้ายวนเต็มไปด้วยความเซ็กซี่ ด้วยกลิ่นหอมหวานของพีชและกุหลาบที่เปิดตัวขึ้น ซึ่งผสมผสานความนุ่มนวลของมัสและอำพันอย่างสมบูรณ์แบบ แน่นอนว่าสิ่งที่ทำให้ผลิตภัณฑ์นี้โดดเด่นคือตำแหน่งโดยตรงในการสร้างความมั่นใจตลอดทั้งวันและคืน เหมาะที่จะฉีดในโอกาสพิเศษหรือแม้แต่การใช้กันในชีวิตประจำวัน เพิ่มเสน่ห์อย่างมีสไตล์และน่าดึงดูดในการใช้ชีวิตประจำวันอีกด้วย Burberry Her จังหวัดที่สองที่เราต้องการเสนอ มีกลิ่นหอมหวานซ่อนเปรี้ยว เติมเต็มความมีชีวิตชีวาและมีชีวิตชีวา โดยเฉพาะจากกลิ่นของเบอร์รี่ที่สดชื่น ซึ่งยกให้มีความขี้เล่นในการใช้งานในประจำวัน และเหมาะสำหรับการทำกิจกรรมทั้งหมดในทั้งวัน เรียกได้ว่านี่คือหนึ่งในน้ำหอมที่สามารถใช้งานได้หลายโอกาส ทั้งงานเลี้ยงและวันไปทำงานผ่านน้ำหอมที่มี character เป็นเอกลักษณ์ ในขณะที่ไม่ทำให้ผู้ใดรู้สึกเบื่อหน่าย English Pear and Freesia จาก Jo Malone London ขึ้นต่อมามีกลิ่นหอมเบาและสดชื่นเปิดตัวด้วยกลิ่นลูกแพรและฟรีเซีย ซึ่งออกแบบมาให้ใช้งาน multifunctional อาจใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีน้ำหอมนี้พึงพอใจมาก โดยเฉพาะในวันที่อากาศร้อน เป็นกลิ่นที่ชวนให้รู้สึกสบายหอมนุ่มมากๆ ทำให้ทั้งวันของเรารู้สึกกระฉับกระเฉงและเต็มไปด้วยความสดชื่น ต่อไปคือ Diptyque Do Son น้ำหอมที่ได้รับความนิยมอยู่เสมอ เปิดตัวด้วยกลิ่นของดอกซ่อนกลิ่นและมะลิ สร้างความประทับใจและรู้สึกถึงความหรูหรา เป็นน้ำหอมที่มีกลิ่นอมละมุนเย้ายวนใจ ประกอบไปด้วยส่วนผสมที่มีความสดชื่น ซึ่งจะแสดงอัตลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ น้ำหอมนี้ไม่เพียงแค่ดึงดูดความสนใจ แต่ยังให้ความเป็นกันเองกับผู้ที่ต้องการความหรูหราในชีวิต